ในกระต๊อบเล็กๆท้ายหมู่บ้าน สภาพแทบจะผุพัง มีมนกับยายแดงอาศัยอยู่ที่นั่น มนพูดกับตัวเอง ชีวิตที่นี่มันช่างเงียบสงบดีนะ แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ยายแดงซ่อนเอาไว้ ยายแดงมองไปที่หน้าต่าง มนเอ้ย ยายมีเรื่องจะบอกหลาน แต่มนหันไปมองหน้ายายแดง มีอะไรเหรอยาย ยายแดงเงียบอยู่สักครู่ ไม่ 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 ไม่มีอะไรจะหลานรัก แต่ในค่ำคืน แทบทุกคืน มนสังเกตเห็นยายแดงออกจากบ้านในยามค่ำคืนอย่างลึกลับ มนได้แต่คิดในใจ ยายออกไปทำอะไรนะเวลานี้ ในค่ำคืนที่มืดมิด พระจันทร์ส่องแสงเรื่อเรื่อ เสียงหมาเห่าหมาหอนดังทั่วหมู่บ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงเป็ดเสียงไก่ร้อง เหมือนมีอะไรเข้าไปกัดกินในแต่ละคืน พอรุ่งเช้า มีชาวบ้านตะโกนมาว่า ดูนี่สิ เป็ดกับไก่เราถูกทำร้ายหมดเลย สภาพแทบไม่เหลือเป็นเป็ดเป็นไก่เลย แต่ละตัวถูกดึงเอาเครื่องในออกไปหมด สภาพน่าเกลียดน่ากลัวมาก มันต้องเป็นปอบแน่ๆ และด้วยความสงสัย ว่ายายแดงจะเป็นปอบ และวันนั้นเองชาวบ้านมาที่หน้าบ้านยายแดงด้วยความโกรธ ยายแดงเป็นปอบ เราต้องไล่มันออกไป ส่วนมนออกมาห้ามปราม โปรดหยุด ยายแดงไม่ใช่ปอบ โปรดฟังเราสักครู่ก่อน ชาวบ้านขัดขวางมน ไม่มีอะไรต้องฟังแล้ว เราต้องปกป้องหมู่บ้านของเราจากปอบยายแดง ยายแดงออกจากหมู่บ้านเราไป ยายแดงดูสับสนและกลัว ยายแดงเอ่ย มนเอ๋ย ยาย มนจับมือยายแดง ยายไม่ต้องพูดอะไร หลานจะปกป้องยายเอง ชาวบ้านเริ่มที่จะทำร้ายยายแดง แต่มนยืนหยัดเพื่อที่จะปกป้อง มน หยุดนะ ยายแดงเป็นคนในครอบครัวของหลาน เราจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายยาย เธออาจจะเป็นครอบครัวของเธอ แต่เธอคืออันตรายต่อหมู่บ้านของเรา ยายแดง อันตราย ขณะที่พวกเขากำลังโต้เถียงกัน ผู้ใหญ่บ้านก็เดินเข้ามา แล้วสั่งการออกมาว่า พอแล้ว พอแล้ว เราต้องหาทางแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีที่สงบ มนหันไปทางผู้ใหญ่ โปรดช่วยเราด้วย ยายแดงไม่ได้ทำอะไรผิด ผู้ใหญ่มองไปที่ยายแดง ยายแดงมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ยายแดงน้ำเสียงสั่นเครือ ยาย ยายขอโทษทุกคน ยายไม่คิดจะทำร้ายใคร ยายเพียงแค่ ยายแดงไม่สามารถพูดต่อไปได้ ผู้ใหญ่พูดด้วยความเข้าใจ เราทุกคนทำผิดพลาดได้ แต่เราต้องหาทางอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติ ผู้ใหญ่หันไปทางชาวบ้าน เราจัดการเรื่องนี้ด้วยการประชุมหมู่บ้าน ทุกคนต้องมีส่วนร่วม ชาวบ้านค่อยๆแยกย้ายกันไป มนกอดยายแดง ขอบคุณนะยาย ที่เป็นแรงใจให้หลาน ยายแดงน้ำตาคลอ หลานคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตของยาย ทั้งคู่กอดกันขณะที่ดวงจันทร์ส่องแสงลงมาบนหมู่บ้านที่เงียบสงบ หลังจากที่ชาวบ้านจับกุมลงประชาคม ในคืนนั้นเอง ชาวบ้านก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องจับยายแดง เพื่อที่จะกำจัดยายแดงต่อไป ชาวบ้านที่โกรธแค้นรวมกันเข้ามาจับยายแดงและลากไปที่กองไฟ ยายแดงดิ้นรน หลานเอ๋ย ยายขอโทษ มนพยายามฝ่าฝูงชน ยายไม่นะ เราต้องจัดการกับปอบ ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ย ชาวบ้านนำยายแดงไปเผาไฟ ที่หน้ากองไฟนั่นเอง ไฟลุกโชติช่วงชัชวาล ร่างยายแดงถูกนำเข้าสู่กองไฟ มนมองกองไฟด้วยความสงสารยาย แทบจะสิ้นลมไปกับยาย ร้องดิ้นทุรนทุราย ยายทำไมต้องมาเจอแบบนี้ ยายแดงมองหน้ามนด้วยสายตาที่บอกลา ยายแดงพูดเบาๆ มนเอ๋ย ยายรักหลานเสมอ มนเอ๋ย ยายแดงจากไปขณะที่ คืนก่อนหน้านั้น ยายแดงได้ทำพิธี ส่งเชื้อปอบให้กับมนไป หลังจากค่ำคืนนั้น มนเองเศร้าโศกเสียใจ และในวันต่อมาข่าวลือเกี่ยวกับมนกลายเป็นปอบ ก็แพร่กระจาย ได้ยินหรือยังว่ามนกลายเป็นปอบ ชาวบ้านกระซิบกัน เราต้องระวังเธอนะ ที่บ้านของมน มนรู้สึกกลัวและสับสน มนพูดกับตัวเอง ทำไมหนูต้องเป็นแบบนี้ ยาย แล้วก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา คนนั้นก็คือกร ซึ่งเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้าน เอ่ยด้วยความเป็นห่วง มน เธออยู่ในอันตราย ฉันจะมาช่วยเธอ มนมองด้วยความกลัว กร แต่หนู หนูไม่ได้เป็นอะไร กรจับมือมน ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายเธอ เพราะว่ากรแอบชอบมนมานานแล้ว และแล้ววันถัดมา ชาวบ้านก็มารวมตัวกันที่หน้าบ้านของมนด้วยความโกรธ คิดว่ามนเป็นปอบอีกคน มนเป็นปอบ เราต้องกำจัดเธอ ชาวบ้านกล่าว กรหยุดนะ เธอไม่ได้เป็นอะไร เธอไม่ได้ทำผิด มนกุมมือกร เราไม่สามารถเสี่ยงได้ ปอบต้องถูกกำจัด ชาวบ้านอีกคนตะโกน กรยังเสียงแข็ง เราไม่สามารถตัดสินใคร โดยที่ไม่มีหลักฐาน มนเป็นคนดี เธอไม่ได้ทำร้ายใคร ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านเข้ามาเพื่อหาทางประนีประนอม ผู้ใหญ่พูดด้วยความมั่นใจ พอแล้วพอแล้ว เราจะจัดการประชุมหมู่บ้านและตัดสินใจกันอย่างเป็นธรรม ขณะนี้ไม่มีใครจะทำร้ายมน เราจะพิจารณาอย่างรอบคอบ ชาวบ้านก็ไม่พอใจเท่าไหร่นัก แต่ก็จำใจต้องแยกย้าย มน ขอบคุณที่เชื่อในหนู ขอบคุณพี่กรณ์มากๆ กรยิ้ม ฉันจะอยู่กับเธอเสมอ ทั้งคู่ยืนมองไปที่หมู่บ้านที่เริ่มสงบลง และในคืนนั้นเอง ในค่ำคืนที่มืดมิด บรรยากาศวังเวง มนและกรเตรียมออกเดินทางอย่างเงียบๆ กรกระซิบ เราต้องไปตอนนี้คืนนี้ ก่อนที่ใครจะมาเห็น มนพยักหน้า หนูพร้อมแล้วค่ะ ทั้งสองแอบออกจากหมู่บ้านโดยไม่มีใครสังเกตเห็น และก็เดินเข้าในป่าหลังหมู่บ้าน ผ่านป่าที่มืดมน ค่ำคืนที่มืดมิด มนพูดด้วยความกังวล เราจะไปที่ไหนกันแน่ กรพูดด้วยความมั่นใจ สถานที่ที่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ที่ที่ไม่มีใครรู้จักเรา ทั้งสองเดินต่อไปในค่ำคืนที่มืดมิด จนมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ห่างไกล กรและมนได้ตั้งรกรากในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น กรมองไปรอบๆ เราจะสร้างชีวิตใหม่ที่นี่ ที่ที่เราจะไม่ต้องกลัวอีกต่อไป มนยิ้ม หนูรู้สึกโล่งใจ รู้สึกเหมือนเราได้มีโอกาสใหม่ และทั้งสองก็สร้างบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ ขณะที่จัดแต่งบ้านในนั้น กรหนูขอบคุณที่อยู่เคียงข้างหนูตลอด กรพยักหน้า เราจะอยู่ด้วยกัน หนูจะไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป ทั้งสองหันหน้ามามองกันด้วยความรักและความเข้าใจ กรมองไปที่ท้องฟ้ากว้างในค่ำคืนที่เงียบสงบ มนพูดด้วยความหวัง ที่นี่ที่เราจะเริ่มต้นใหม่ หนูไม่คิดว่าจะมีวันที่มีความสุขอย่างนี้ ก่อนเราได้เรียนรู้ที่จะยอมรับและรักษากันและกัน เราได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในโลกใหม่ใบนี้ มนจับมือกร และเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป กรโอบไหล่ มน ใช่ และเราจะเดินทางด้วยกัน ไม่ว่าจะไปที่ไหน ทั้งสองคนยืนมองท้องฟ้าด้วยความหวังและความรัก และอยู่กินอย่างมีความสุขตลอดไป ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิญญาณหลอน หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากมีข้อเสนอแนะสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ หรืออยากให้เล่าเรื่องผีอะไร พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับ